คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนเราเนี่ยเวลาจีบกันแรกๆเนี่ยทำไมมันถึงดูแบบติดกันจังเลยโทรหากันทุกวันอยากเจอกันตลอดเวลาคิดถึงตลอดเวลาตามใจทุกอย่างอยากกินอะไรก็พาไปกินอยากเที่ยวที่ไหนก็พาไปเที่ยวแต่ว่าทำไมพอระยะเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าไอสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแบบเนี้ยมันถึงค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเรียกง่ายๆก็คือหมดโปรโมชั่นคุณอยากรู้ไหมครับว่าสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วครับสาเหตุที่คนเราเนี่ยมีช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็เพราะว่าสารเคมีในสมองครับที่มันสั่งการให้เราทำแบบนี้โดยที่เรารู้สึกว่าเราเต็มใจที่จะทำไม่รู้สึกอึดอัดเลยที่จะทำมันถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะไม่เป็นตัวเองก็ตามเหตุผลที่เราทำสิ่งนี้ไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรากำลังอยากได้บางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นก็คือความรักกันเองครับหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้ที่เขาต้องพยายามทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการกลับคืนมาแต่พอได้มาแล้วความพยายามตรงนั้นมันก็หมดไปเพราะสารเคมีสมองมันไม่ได้สั่งให้ทำงานแบบนั้นอีกต่อไปถ้าเปรียบง่ายๆ
ပေႃးဝႃႈၵျိူၵ်ႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၼႆၵေႃႈ ၵႅၼ်ႇတေႃႇ ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ် ၶွင် YouTube ၶႃႈႁဝ်း Sai Seng Heng Heng Fa ၼႆၶႃႈသေၵမ်း။
คือเหมือนคุณซื้อรถคันใหม่พอคุณซื้อมาแรกๆเป็นไงดูแลรักษาดีล้างรถทุกวันมีรอยขีดข่วนไม่ได้ข้างในต้องสะอาดจัดของเรียบร้อยแต่พอเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าเริ่มไม่มีเวลาล้างรถของเริ่มวางเต็มหลังรถทำไมมันถึงไม่เป็นเหมือนตอนแรกที่เราซื้อรถมาก็เพราะว่าช่วงเวลามันเปลี่ยนไปครับเราเริ่มเกิดความเคยชินกับสิ่งที่เรามีอยู่เราเลยมีพฤติกรรมที่มันเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ล่ะครับนั่นก็เพราะว่าคนที่เขาได้รับโปรโมชั่นเนี่ยเขามีความคาดหวังที่มันล้นมาก่อนว่าแต่ก่อนเราเคยได้รับแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นมันเลยมีการคาดหวังว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันต้องเป็นได้ตลอดไปแต่พอมันเป็นไม่ได้มันเลยเป็นที่มาของคำว่าหมดโปรโมชั่นไงครับแต่ถามว่ารักหมดโปรเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แย่ไหมผมต้องบอกครับว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แย่ครับแต่มันคือเรื่องปกติมากกว่าครับเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าครับว่ามันเป็นเรื่องปกติยังไงผมอยากจะบอกครับว่าคนเราทุกคนเนี่ยครับมีหมดโปรโมชั่นกันทุกคนครับไม่ว่าจะรักกันแค่ไหนมันก็มีหมดโปรโมชั่นครับเพราะแน่นอนครับว่าตอนเริ่มจีบกันใหม่ๆเนี่ยเรามักจะทำดีต่อกันและกันเป็นพิเศษเพราะเราต้องการได้ใจอีกฝ่ายหนึ่งมาครอบครองเมื่อมันได้มาแล้วมันก็หมดโปรเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันกำลังเข้าสู่ชีวิตจริงแล้วครับมันกำลังเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาต่อกันและกันในช่วงนี้ครับเราจะมีความผูกพันกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นและความรักมันจะเติบโตไปในอีกรูปแบบนึงครับและสิ่งนี้นะครับมันจะอยู่ไปนานจริงๆครับไม่ใช่อยู่แค่หกเดือนเหมือนช่วงโปรโมชั่นผมอยากจะบอกครับว่าเราอย่าไปยึดติดกับคำว่าโปรโมชั่นมากครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์และอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุขเพราะว่าเราคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นตลอดไปถ้าหากว่าเราลดความคาดหวังลงมาแล้วเราทำความเข้าใจว่าอืมมันก็เป็นปกตินี่แหละที่เขาเป็นคนที่เขาเป็นและเราก็เป็นคนในแบบที่เราเป็นใช้ชีวิตกันไปแบบที่เราเป็นกันปกติไม่ต้องพยายามอะไรมากมายความสัมพันธ์มันก็จะไปได้แบบราบรื่นและไปได้ไกลกว่าเพราะมันเดินกันแบบเรื่อยๆชิลๆสบายๆทำความเข้าใจให้ตัวตนของเขาดีกว่าครับเพราะว่าต่อให้โปรโมชั่นเนี่ยมันจะลดลง
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
แต่ว่าความรักของเขาความผูกพันของเขา มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ และสิ่งเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปตลอด สุดท้ายนี้ครับผมขอฝากคำคมทิ้งท้ายไว้หน่อยครับ โปรโมชั่นที่หมดไป มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นจุดจบของความรักครับ แต่มันหมายถึงว่ามันกำลังเป็นจุดเริ่มต้นของความรักระยะยาวต่างหากครับ ถ้าหากว่าแฟนคุณกำลังคิดว่ารักหมดโปรหรือเขากำลังคิดว่าคุณไม่รักเขาแล้ว แชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยความสัมพันธ์ของคุณได้ครับ